สวัสดีค่ะนางสาวสุภาพประจำร้าน Banana ไอ ที นะคะ วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนในราคาหมื่นต้นๆค่ะ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี เก่งไม่กักกล้องกันสั่นถ่ายชัดไม่กลัวเบลอค่ะ ตัว เอ ห้าสาม ห้า จี ของเรานะคะ จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะคะ มี โอ ไอ เอส กันสั่นให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพหรือการอัดวิดีโอนะคะ ก็ให้ภาพคมชัดแล้วก็วิดีโอนิ่งมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขออนุญาตแนะนำนะคะ วิดีโอกันสั่นนะคะที่ถ่ายจากตัว เอ ห้าสาม ห้า จี นะคะ จะเห็นว่าตัววิดีโอของเรานะคะ จะให้ความนิ่งแล้วก็เก็บครบทุกรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการแก้ไขภาพนะคะ ของเราเองนะคะยังสามารถลบวัตถุได้ได้ง่ายนะคะ เพียงแค่ลูกค้าแก้เลือกที่ไปที่ตัวแก้ไขค่ะ แล้วก็สามารถเลือกตัวมุมด้านขวามือ แล้วก็ จิ้มตัวลบวัตถุค่ะ แล้วก็กดเลือกได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการให้มี บุคคลอื่นในรูปนะคะ ลูกค้าสามารถลบได้เลย ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดแอปค่ะ แล้วก็สำหรับเรามีภาพเก่าๆ เราอยากแก้ไขหรือ remaster รูปภาพนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกไปที่ remaster รูปภาพนะคะ ง่ายๆเลย ตัว เอ ไอ ของเรานะคะ เอ ไอ ตัวใหม่ก็จะทำการวิเคราะห์และประมวลผลของรูปภาพให้ใช้เวลานิดนึงนะคะ ตัวนี้จากภาพเก่าๆเบลอๆของเรานะคะ ตัว เอ ไอ จะทำการปรับหรือวิเคราะห์ให้นะคะ จะเห็นว่าตัวก่อนและหลังภาพนะคะ มันจะต่างกันชัดเจนเลยภาพที่หลังจากการ remaster มาแล้วนะคะ มันจะให้ความคมชัดมากเลยนะคะ ในส่วนของงานกล้องไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับชิปเซ็ต ซี พี ยู ที่เป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะคะ ห้า นาโนเมตรนะคะ ให้ความเร็วแรง แล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วค่ะ refresh จอนะคะ ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่สำคัญเป็นจอ Super AMOLED ใช้งานกลางแจ้งได้ดีทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ในตัวเครื่องในหลักหมื่นๆต้นๆของเรานะคะ Samsung เองยังให้มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกแปด นะคะ ตัวนี้กันน้ำได้ หนึ่ง เมตรนะคะ ไม่เกิน สามสิบ นาทีลูกค้าสามารถนำมาใช้งานได้ต่อเนื่องนะคะ พร้อมแบตเตอรี่นะคะถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไวถึง ยี่สิบห้า วัตต์สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเป็นเจ้าของได้เพียงในราคา ตกผ่อนเดือนละ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคะสำหรับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการที่สำคัญโปรโมชั่นลดไม่กักค่ะ Samsung ลดราคาเครื่องให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากปกติ หมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาเครื่องจะตกที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และลูกค้าที่มีบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็นตัวกสิกร Express นะคะ สามารถผ่อนยาวนานถึง ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ เป็นเจ้าของได้เพียงราคา ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ใช้ Samsung อุ่นใจค่ะ พร้อมกับการบริการถึง สาม ช่องทางไม่ว่าจะเป็นโทร call center หนึ่งสองแปดสอง นะคะ หรือ Door to Door บริการรับส่งเครื่องซ่อม ลูกค้าสามารถซ่อมเองได้ที่บ้านนะคะ มีบริการมารับส่งถึงบ้านเลย หรือบริการรับส่งนะคะ ครอบคลุมถึง หนึ่งร้อยสาม จุดบริการด้วยกัน และศูนย์บริการชั้นนำถึง สี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศเลยสำหรับลูกค้าที่ใช้งานซัมซุงมั่นใจได้เลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของตัวเครื่อง หรือการ service หลังการขายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ